ศาลฎีกาพิพากษายืนจำคุกนายชนม์สวัสดิ์ อัศวเหม อดีตนายกอบจ.สมุทรปราการ ในคดีทุจริตการเลือกตั้งเมื่อปี 2542 โดยไม่รอลงอาญา คุณเยาวลักษณ์โบราณมูลรายงานสดเข้ามาทางโทรศัพท์ครับ สวัสดีครับคุณเยาวลักษณ์ครับ
วันนี้นะคะศาลจังหวัดสมุทรปราการได้อ่านคำพิพากษาศาลฎีกานะคะ กรณีการทุจริตเลือกตั้ง สภาสมาชิกสภาเทศบาลนครสมุทรปราการนะคะ โดยศาลก็ได้ ตัดสินยืนตามศาลอุทธรณ์นะคะ ให้คุณชนม์สวัสดิ์ อัศวเหมนะคะ ซึ่งเป็นจำเลยที่1นะคะ จำคุกเป็นเวลา1 ปี 6 เดือนค่ะ โดยไม่ลงอาญาค่ะ ส่วนจำเลยที่2นะคะ เป็นคุณ ปิติชาตินะคะ มีโทษจำคุกเป็นเวลา3 ปีค่ะ โดยไม่รอลงอาญาเช่นกันค่ะ ซึ่งขณะนี้นะคะ เจ้าหน้าที่ก็ได้นำตัวคุณชนม์สวัสดิ์นะคะ ไปยังเรือนจำคลองด่านแล้วค่ะ โดยมีการมารับตัวที่บริเวณประตูด้านหลังนะคะ นำรถตู้ของ เรือนจำมารับค่ะ ส่วนจำเลยที่2นะคะ คุณปิติชาตินะคะ วันนี้ก็ไม่ได้มาตามที่ศาลนัดค่ะ ซึ่งก็ยังคงออกหมายจับอยู่นะคะยังตอนนี้ผ่านไป1 เดือนก็ยังจับตัวไม่ได้เช่นกันค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณเยาวลักษณ์ครับนี่ถือว่าเป็นการสิ้นสุดคดีความ 16 ปี คดีของคุณชนม์สวัสดิ์ อัศวเหมนะครับ